ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่สุโขทัย เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ประดับรับชม นะครับ พระนี้ปลุกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ คนที่แกะแม่พิมพ์ นะครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับ ปลุกเสกในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่เป็นยุคสุดท้ายนะครับก่อนท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระ พุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ก่อนท่านสิ้นหนึ่ง หนึ่งปีนะครับ พระนี้ส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยนะครับ ปูนเปลือกหอย นะครับน้ำว่าน ว่าน นะครับว่านร้อยแปดนะครับแล้วก็มี แล้วก็ส่วนผสมของ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ผงพุทธคุณ แร่ธาตุกายสิทธิ์แล้วก็ เศษพระเก่าพระกำแพงนะครับ แล้วก็มี มวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างนะครับแล้วผมจะลงขยายด้วยกล้อง พัน เอ็กซ์ พันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ท่านดูนะครับเป็นพระที่พิมพ์ที่สวยงามนะครับเป็นพิมพ์ที่ บางท่านไม่เคยเห็นบางท่านก็เคยเห็นบางท่านก็รู้นะครับนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์องค์สูงสูงชะลูดนะครับนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับดูความสวยของท่านนะครับ สวยงามมากครับนะครับองค์สูงนะครับองค์ท่านจะสูงนะครับสูงเพียวนะครับใหญ่เพียวนะครับ พระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับเอกลักษณ์ตรงนี้ครับ แล้วก็พระเกศจะทะลุซุ้มนะครับนะครับแล้วก็ เส้นวาสนานะครับชัดเจนนะครับ คล้ายๆพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับคล้ายๆกันนะครับนะครับคล้ายๆกันนะครับ สวยงามครับนะครับสวยงามนะครับดูมีลำ มีลำคอสวยงามผู้ภาษาเรานะครับ นะครับ สวยงามดูครับ ชัดเจนครับชัดเจนครับ เราให้ดูความเก่าอย่างเดียวนะครับเราลงเพื่อเก่า เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาไปด้วยกันนะครับนะครับพระนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อ มีนัยยะเผยแผ่พุทธศาสนาให้ถึง ห้าพัน ปีสร้างขึ้นมาในยุคนั้นก็สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่สร้างขึ้นมาก็ หนึ่งธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับและท่านก็ได้นำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เดินธุดงค์ไปเข้าป่าไป เรียนรู้หาความรู้กับครูบาอาจารย์ในป่านะครับคือ หลวงปู่หลวงปู่ใหญ่ในป่านะครับท่านก็ได้นำแล้วก็รู้เรียนรู้นะครับได้ เอามวลสารตรงไหนที่ของศักดิ์สิทธิ์ท่านก็นำมานะครับใส่เรือมาใส่ เกวียนมานะครับก็เอามาเก็บไว้นะครับแล้วก็เอามา เป็นส่วนผสมของพระสมเด็จคลังนะครับพระนี้สร้างที่วัดระฆังนะครับ พระพิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้สร้างที่วัดระฆังไม่ได้สร้างที่วังหลวงวังหน้าวังหลังนะครับต้องเข้าใจต้องแยกให้ออกนะครับพระสร้างที่วัดระฆังสร้างที่วัดระฆังกับสร้างที่วังหน้าวังหลวงไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันนะครับ แต่ก็มีมีพุทธคุณเหมือนกันครับเพราะท่านเจ้าคุณก็ปลุกเสกเหมือนกันครับถ้าสร้างในปีในยุคของท่านนะครับนะครับ สวยงามครับไหมครับดูหลังๆวัดระฆังจะเป็นคลื่นนะครับดูครับความเหี่ยวความหดของท่านครับเป็นลักษณะนี้ครับถ้าท่านไม่เข้าใจท่านไปเปิดดูตำราของวัดระฆังนะครับจะดูครับด้านหลังจะเป็นเหี่ยวเหี่ยวหดหดอย่างนี้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่ครับและมวลสารชัดเจนครับนี่เราจะสโคปให้ดูครับ นะครับนี่คือพระสุรคังพระนี้ท่านมีนัยยะเพื่อสร้างมาเพื่อเผยแผ่ศาสนานะครับแล้วก็แล้วก็บูรณะวัดวารามสร้างวัดวารามในสมัยนั้นครับแล้วก็ บรรจุกรุแล้วก็ไว้แจกนะครับนะครับแล้วพระของท่านก็ได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนผสมเพื่อให้พระนี้เอามากราบมาไหว้มาบูชามาราธนาศีลสวดคาถาชินชรสวดมนต์แล้วก็ทำให้พระ มีความ พุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับแล้วก็มีความคนในกราบมาไหว้ก็บูชาก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็เอาแล้วก็พอวัยถึงวัยแก่ชราก็เอาเป็นมรดกให้ลูกให้หลานสืบทอดให้ถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงหลอนถึงโหลนถึงหลานไปเรื่อยๆนะครับจนถึง ห้าพัน ปีนะครับเพราะของดีก็ต้องหวงแหนเอาไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปนะครับนะครับ นี่คือผ้าของท่านจะมีลักษณะแบบนี้นะครับนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ดูความเก่านะครับมีลักษณะแบบนี้ดูครับดูความเหี่ยวความแห้งความ ย่นความยับความ เสื่อมสภาพมีหลุมมีบ่อเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับนะครับมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับคือพระสมเด็จระฆังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะครับ พระนี้เขาบอกว่าถ้าผู้ใด มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนามหากษัตริย์นะครับบูรณะวัดวารามแล้วก็มีหมั่นเพียรราธนาศีลสวดมนต์นะครับแล้วก็ เป็นบุคคลที่ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับก็ คนไหนที่บูชาพระสมเด็จระฆังก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะครับลองทำดูครับหมั่นเพียรอาราธนาศีลสวดมนต์ก่อนนอนก็อาหังสัมมาอิติปิโสชัยมงคลแล้วก็พาหุงนะครับแล้วก็สวดคาถาชินบัญชรบ่อยๆนะครับลองดูครับ จะ สิ่ง จะดีเข้ามาเลยครับในชีวิตนะครับนะครับดูครับสวยงามครับ บางคนมีฐานจิตอยากได้พระสุรคังแท้ๆก็จะได้นะครับนะครับ สวยงามครับเดี๋ยวผมจะลงขยะให้ดูนะครับ ครับ ลงขยายกล้อง พันเอ็กซ์ ให้ดูครับ ดูภาพรวมครับ ดูครับ จะมีคราบน้ำว่านเยอะครับ สวยงามครับ คราบน้ำว่านเยอะมากครับ ถ้าไม่ชัดดูไม่ชัดก็ให้ให้ซูมซูมนี้ครับ ซูมที่หน้าจอทีวีนะครับ จะซูมขึ้นมา ภาพก็จะ ชัดเจนขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ ดูนะครับ นี่คือ ความ ตอนนี้เราก็ดูเดี๋ยวเราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ จะจะเห็นความเก่า เล่นของเก่าต้องดูความเก่าดู ดูด้วยตาอ้างอิงด้วยด้วยหลักธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูความเป็นการเปลี่ยนแปลงของกายภาพของที่เราจะดูนะครับ เราจะดูวัตถุสิ่งไหนก็ต้องอายุนะครับ อายุพระนี่สร้าง สองสี่หนึ่งสี่ อายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีนะครับ แล้วก็เราต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะพระนี้ส่วนผสมของข้าวสุกกล้วยนะครับ แล้วก็ปูน ปูนเปลือกหอย หรือปูนหินภูเขา หรือใส่ส่วนผสมน้ำว่านพวกนี้ครับมีต้องมีการเสื่อมสภาพและเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับ เราต้องดูตรงนั้นนะครับ นะครับ ต้องดูจากความความเป็นจริงนะครับนะครับ ไม่ต้องฟังคำพูดมากนะครับ ดู ดูด้วยภาพดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วต้องมี ถ้ามีปูนเปลือกหอยก็ต้องมีแคลไซต์ตกผลึก ทับถมนะครับนะครับ ต้องดูต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะครับ แดงๆนี่ก็เป็นเศษผ้าแตะพระกำแพงนะครับ เป็นพระกำแพงพระเก่าพระกรุนะครับนะครับ นะครับ แม่พิมพ์ลักษณะนี้ก็เป็นหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ หลวงละไมนะครับ หลวงวิจารณ์หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ คือไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วพิมพ์ชาวบ้านพิมพ์ พิมพ์ชาวบ้านพิมพ์ ช่างหล่อมีเยอะแยะไปหมดนะครับนะครับ มีหลายๆท่านครับ ควบคุมโดยช่าง โดย แกะแม่พิมพ์โดยช่างหลวงแล้ว แล้วก็มีผู้ควบคุมนะครับ การออกแบบพระสมเด็จคลังนะครับ ในยุคสมัยนั้นครับ นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ โลให้ดูที่ลงลงนี้ลงเพื่อให้เผยลงเพื่อเผยแผ่ให้รู้นะครับว่าพระสมเด็จคลังเป็นลักษณะไหนนะครับ นะครับบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ก็เรียนรู้ไปครับ ไม่ต้องทำน้ำให้เต็มแก้วนะครับทำไปเรื่อยใครให้ความรู้ก็ดูไปครับ ดูไปเพื่อเพื่อดูไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องวิทยาศาสตร์ตรวจสอบหมดแล้วนะครับนะครับ เครื่องตรวจสอบว่า พระสมเด็จคลังมีคราบเก่าคราบแคลไซต์ความหนาแน่นนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ แร่ธาตุไกพวกแร่ธาตุพวกอ่าพวก ธาตุโลหะพวกนี้สามารถตรวจสอบได้ครับ ตรวจสอบได้นะครับ แต่ดินตรวจสอบไม่ได้นะครับ นะครับ ว่าในยุคสมัยนั้นใช้ แร่ธาตุชนิดไหนชนิดไหนกับ กับแร่ธาตุสมัยยุคของเราครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเปลี่ยนแปลงทางพวกถ้าแร่ธาตุแร่ธาตุพวกแอซิดพวกนี้เขาก็จะดูพวกพวกเป็นพวกธาตุโลหะพวกนี้ก็จะดูพวกอ่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับดูความเก่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวก ปูนเปลือกหอยก็ดูพวกแคลไซต์ความหนาแน่นนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงกาลเวลานะครับก็จะดูพวกนี้ครับ นะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เชื่อคำพูดแล้วนะครับ จะพูดแต่งตัวจะแต่งตัวดีจะทำแต่งตัวดีทำเป็นคนอันนี้เขาไม่เชื่อเลยครับสมัยนี้จะพูดเก่งแล้วเขาไม่เชื่อครับเขาดูพอยุคสมัยใหม่นี้เขาเรียนรู้พวกคนสมัยนี้เขาฉลาดขึ้นมาแล้วครับเขาก็ ก็มาดูจากเรียนรู้จากความเป็นจริงนะครับนะครับเขาจะดูความเป็นจริงนะครับ คนยุคใหม่ๆนี่ครับ ดูนี่ครับดูความเก่านะครับดูครับเหี่ยวหดย่นยับมีสูงมีต่ำ นะครับนี่คือนี่คือทำยังไม่ขยายด้วยกล้องพันหกเลยครับสโคปดู ดูนะครับนี่ยังนะครับนี่เราดูภาพรวมอยู่นะครับ นี่ครับ ทีนี้เราจะสโคปให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ครับได้ลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับเราจะสโคปให้ดูนะครับว่าในองค์พระพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีสร้างสองสร้างปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปี พระส่วนผสมของกล้วยข้าวสุก น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็น้ำว่านพกว่านนะครับเกสรแล้วส่วนผสม ส่วนผสมพวกนี้ คือสามารถเสื่อมสภาพย่อยสลายได้นะครับเราต้องมาดูอายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับมีสูงมีต่ำมีแคลไซต์มีมีส่วนผสมที่อะไรแบบเปลือกหอยก็ต้องปีมีแคลไซต์มี อ่าเรา กล้วยข้าวสุกก็ต้องมีการย่อยสลายเสื่อมสภาพนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเหมือนตัวเราครับเรายังเด็กตอนเด็กผิวเราก็ตึงแก่มาเราผิวหย่อนยานนะครับเหมือนต้นไม้ก็มีปูนที่เราสร้างบ้าน อ่าปูพื้นนะครับก็มีการแตกมีรอยร้าวมีการเก่ามีการใบไม้ตกลงมาหน้าฝนก็มีการเกิดตะไคร่เกิดสีอะไรขึ้นมานะก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงหมดนะครับแม้ภูเขามีการกร่อนมีน้ำตกมีธารน้ำมีหินมีปูนมีการกร่อนเกิดธรรมชาติทุกอย่างเราเรียนรู้จากธรรมชาติแล้วเราจะเข้าใจเรื่องธรรมชาติดีนะครับ ต่อมานะครับ นะครับนี่คือนี่คือนี่คือเนื้อผ้านะครับผสมด้วยปูนเปลือกหอยนะครับข้าวสุกกล้วยน้ำว้านะครับนี่ครับคือการมีการงอกตัวคือเขาเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมไหมครับพอเป็นหลุมเสร็จนะครับเป็นหลุมคือการเสื่อมสภาพหลุดลุ่ยออกไปครับก็จะมีการงอกตัวขึ้นมานะครับนี่ครับนี่งอกใหม่นี่งอกเก่าตกผนึกนะครับตกผนึกก็คือนี่นี่หลุมนี่อีกครับนะครับนี่ก็อีกหลุมหนึ่งนะครับนี่นี่ครับเห็นไหมครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับนี่คือหลักวิธีดูง่ายๆครับแต่ถ้าพระอายุที่สร้างไม่ถึงร้อยกว่าปีนะครับเขาก็ขึ้นแบบนี้ไม่ได้ครับนะครับเพราะว่า คือกาลเวลาไม่มีนะครับเขาเลยขึ้นไม่ได้ขึ้นได้เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับแต่พระสมเด็จระฆังนะครับให้เป็นใช้ข้าวสุกใช้กล้วยนะครับปูนเปลือกหอยแล้วก็น้ำว่านนะครับก็จะขึ้นเป็นลักษณะนี้จะฉ่ำหนุบนุ่มนะครับฉ่ำแล้วหนุบนุ่มนะครับนะครับแต่ขาวๆพวกนี้ครับคือแคลไซต์นะครับเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับเราไม่ต้องมาดูพิมพ์ทรงนะครับดูแค่รู้ว่าพิมพ์นี้พิมพ์อะไรพิมพ์นี้พิมพ์สุโขทัยแต่เรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับดูความเก่าดูความเก่าอย่างเดียวนะครับคือเรื่องของเก่าโบราณนะครับเราถึงจะรู้เข้าใจว่าพระที่เขาสร้างในสมัยนั้นนะครับนะครับถึงเป็นพระพิมพ์อย่างนี้นะครับแล้วก็มีความเก่าเก่าเท่ากับที่อายุที่เขาบอกไว้นะครับนะครับที่ในตำราที่บันทึกไว้นะครับนี่ครับ ในตำราบันทึกไว้ว่าพิมพ์อย่างนี้ก็เป็นลักษณะพิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับแล้วก็เป็นพระที่สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวรคัง นะครับคือเป็นยุคสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายที่เราท่านสร้างไว้ครับแล้วต่อมาสองสี่หนึ่งห้าท่านก็ได้สิ้นนะครับนะครับ นะครับดูครับดูครับดูครับเห็นไหมครับมีคราบน้ำว่านนะครับดูครับคราบน้ำว่านครับขึ้นมาธรรมชาตินะครับมีหลายสีมีดำมีคล้ำมีน้ำตาลมีเขียวมีธรรมชาติครับเพราะว่าเขามีน้ำมันตังอิ้วผสมด้วยนะครับนะครับสวยครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะพวกนี้ครับสมัยก่อนจะมีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งน้ำมันตังอิ้วยุคไปปลายเป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็มีการลานล้าวนะครับเห็นไหมครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนะครับเราจะดูสโคปเข้าไปครับตอนนี้พาดูสโคปนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ครับคือผ้าก็จะงอกขึ้นมาลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับถ้าเราไม่มีกล้องแบบนี้เราก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของพระสุรคัง พระที่การนี่คือกาลเวลาอย่างเดียวครับกาลเวลานะครับ ถ้าไม่ไม่ใช่กาลเวลาขึ้นแบบนี้ไม่ได้ครับสโคปคืองอกขึ้นมางอกผุดขึ้นมานะครับนี่คือว่าพระสุรคังมีชีวิตนะครับถ้ามีหลุมมีบ่อตรงไหนเขาสโคปผุดขึ้นมาครับนะครับนี่ครับถ้ามีลานล้าวตรงไหนเขาก็จะทับถมงอกขึ้นมาเป็นแคลไซต์นะครับนะครับพวกนี้เป็นเขาเป็นพระธาตุหมดนะครับนี่คือพระสุรคังพระนี้ประกวดมาแล้วนะครับ ประกวดมาก็ได้รางวัลนะครับมีได้รางวัลนะครับ นะครับ นี่ครับดูครับสวยงามครับดูครับ เป็นเกล็ดๆพวกนี้ครับคือแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนนะครับ นะครับดูครับนี่คือแคลไซต์นะครับดูครับ เนี่ยมีหลุมมีบ่อนะครับดูครับเนี่ยคือถ้าเราไม่สโคปเราไม่เห็นนะครับ คือถ้าภาพใหม่ๆเป็นอย่างนี้ไม่ได้ครับนี่คือกาลเวลาอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่เป็นแบบนี้ได้นะครับ ถ้าภาพใหม่ๆทำขึ้นมาใหม่เดี๋ยวนี้คือรูปทรงเหมือนเป๊ะนะครับทุกอย่างมีตำหนิมีอะไรชี้ตำหนิกันได้สบายแต่ว่าความเก่าก็ทำไม่ได้กาลเวลาไม่มีครับคือนี่คือภาพโบราณเขาดูกาลเวลาดูคือหลักธรรมชาตินะครับส่วนผสมมีอะไรนะครับแล้วก็ตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และหลักธรรมชาติอ้างอิงด้วยตาทุกคนคนหมู่มากดูได้หมดนะครับแล้วก็แล้วก็มีการตรวจสอบด้วยหลักพุทธคุณด้วยนะครับสมัยนี้ครับนี่คือผงพุทธคุณท่านครับขาวๆนี่ผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณแล้วผงแคลไซต์นะครับมีแคลไซต์จับตัวเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีมวลสารธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับนี่มวลสารครับนี่ครับ นี่ครับ ผมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ท่านครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับ นี่ครับพวกพวกนี้เศษพระหักแตกพระกำแพงพระผงเก่าผงศักดิ์สิทธิ์ท่านผง นะครับพวกผงกันอัญมณีของท่านครับ นี่ครับนี่ครับ พวกนี้เป็นของของเก่าโบราณครับนี่ดูแคลไซต์ขึ้นทับถมหมดแล้วครับนี่ครับผงศักดิ์สิทธิ์ท่านครับนะครับ นะครับ เล็กมากครับนิดเดียวนะครับแต่ว่านี่ครับนี่คือกาลเวลาครับดูครับเป็นก้อนอย่างนี้ครับ พวกนี้กาลเวลานะครับกาลเวลา ต้องใช้เวลามากครับถึงจะขึ้นได้เป็นแบบนี้ครับคือ เสื่อมสภาพแล้วก็ออกมาเป็นเนี่ยครับนี่เศษพระแต่พระกำแพงครับเศษเศษพระเก่าครับพวกนี้เศษพระเก่านะครับ นี่ครับเศษพระผงเก่าครับ นี่ครับ เจอแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับทำไมถึงมีขาวๆเม็ดๆเกล็ดๆนะครับก็พวกนี้คือปูนเปลือกหอยไงครับ ปูนเปลือกหอยนะครับดูครับนี่สวยงามครับนี่เศษพระเก่าครับดูครับนี่ที่บอกเศษพระเก่าพระกำแพงพระซุ้มกอนะครับที่สมัยท่านได้เดินธุดงค์นะครับ ไป ที่ ไปเยี่ยมญาตินะครับพิษณุโลกนะครับไป ไป ไปกำแพงเพชรครับไปกำแพงเพชรนะครับไป ล้านนาล้านช้างนะครับสมัยก่อนแล้วก็ มาปีพศสองพันสามร้อย เก้าสิบสองท่านก็เป็นไป ไปเดินเดินเดิน เสด็จไปเดินไปเยี่ยมญาตินะครับก็ได้ไป ที่กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรก็ได้เป็น ไปดูนะครับผู้จะ จารึกไว้ว่าพระนะครับเป็นพระกรุพระที่มีพุทธคุณนะครับท่านก็ได้นำมาเป็นส่วนผสมของพระสมเด็จคลังนะครับนะครับเห็นไหมครับเป็นพระแท้นะครับคือจะเป็นพระนี้พระพระพระซุ้มกอนะครับพระกำแพงเพชรเนี่ยครับเขาจะอายุมากกว่าแปดร้อยห้าสิบปีนะครับพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็จะพระนี้เขาจะยุ่ยครับเขาจะยุ่ยหมดนะครับเขาจะยุ่ยเขาจะไม่แกร่งนะครับเพราะพระพระซุ้มกอพระผงพระผงสุพรรณพวกเนี้ยถ้าลงกล้องสโคปจะดูว่าข้างในยุ่ยนะครับแต่ดูด้วยตาแกร่งมากครับเห็นไหมครับก็จะยุ่ยแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับมีแคลไซต์งอกอยู่ในตัวนะครับนะครับมีแร่แร่ดอกมะขามด้วยแดงๆนี่ครับนะครับมีแร่ดอกมะขามด้วยครับเห็นไหมครับแดงๆนี่ครับคือนี้เป็นพระพระเก่าโบราณแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการงอกตัวครับตกผลึกมีแคลไซต์ทับถมนะครับนี่คือการเสื่อมสภาพของพระเก่าโบราณนะครับนี่เขาดูแบบนี้ครับนี่ครับวิธีการดูพระเก่า บางท่านยังไม่เข้าใจนะครับคือจะเป็นแมงอย่าไปเป็นแมงเม่าวิ่งเข้ากองไฟนะครับเพราะว่า ก็ก็คือบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับนี่นี่โอ้นี่ดูง่ายมากครับเนี่ยนี่เม็ดใหญ่เลยครับนี่ครับ เม็ดไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าก็ใช้กล้องสโคป พันหกร้อย พันหกร้อย เท่าครับนึกภาพครับคือคือชิ้นชิ้นเท่ากับ ชิ้นเขาจะเล็ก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 แค่นี้เองครับ เล็กกว่าปลายปลายปลายนี้ผมปลายนี้ครับปลายปลายไม้ชี้ผมเลยครับ คือเล็กมากนะครับ เล็กนิดเดียวเองครับ แต่ว่าเราใช้กล้องใช้ใช้กล้อง สิบหก พันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับนี่ครับ นะครับ นี่คือเศษพระกำแพงนะครับ เศษพระกำแพงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะยุ่ยนะครับ ยุ่ยนะครับนะครับ แล้วแล้วในในตัวองค์ในองค์พระเขาจะมีการงอกเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ คือมีแคลไซต์ทับถมงอกอยู่ในตัวนะครับ คือนี่คือการเวลานะครับ การเวลาไม่ใช่เป็นเม็ดแข็งแข็งขึ้นมาแล้วไม่ด้านในพระจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับเขาเปลี่ยนแปลงหมดเลยครับเห็นไหมครับเขาเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับ มีแคลไซต์มีสีนู่นสีนี่ครับเห็นไหมครับ มีเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ครับนี่เขาดูกันอย่างนี้ครับ ดูของเก่าโบราณเขาเล่นกันอย่างนี้นะครับบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ นี่คือพระสมเด็จคลังแท้ๆเป็นลักษณะนี้ เราลงเผยแผ่บางคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้าลงเข้าใจแล้วจะเข้าใจว่าเออพระทำไมเขา พระทำไมเขามีพุทธคุณแรงนะครับ เพราะว่าของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นที่อยู่ในพระสมเด็จคลัง ท่านสร้างมาเพื่อเอาของที่มีพุทธคุณมีดินศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์เศษผ้าแปลกธาตุและธาตุศักดิ์สิทธิ์เหล็กไหลผงไพดำของเก่าโบราณของที่ศักดิ์สิทธิ์เอามารวมไว้อยู่ในพระสมเด็จคลัง แล้วให้พระสมเด็จคลังเกิดมีพุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับ มีศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วคนเอาไปกราบไปไหว้ไปบูชาเป็นคนดีของสังคมไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น แล้วมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระกษัตริย์ แล้วราชนาศีลสวดมนต์เป็นคนที่อยู่ในอยู่ในศีลในธรรม แล้วเป็นคนที่ บูรณะวัดวารามเผยแผ่พุทธศาสนา แล้วหมั่นเพียรสวดมนต์คาถาชินบัญชรเนี่ย พระนี่จะมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมล้น และทำให้ชีวิตเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ท่านมีนัยยะแล้วก็ เพื่อเผยแผ่ศาสนาถึง ห้าพัน ปี แล้วก็คนที่เอาพระท่านไปไปกราบไปไหว้บูชาเกิดพลังพุทธคุณเปี่ยมล้น แล้วก็พระนี้พอแก่ตัวมาก็เอาไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลนให้หลอนไปต่อไปถึงให้ถึง ห้าพัน ปีไงครับ ไม่ใช่สร้างขึ้นมาเป็นปูนขาวเฉยๆ นะครับเป็นปูนขาวเฉยๆก็เอามากราบมาไหว้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนเอาพระเก๊ มากราบมาไหว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนะครับนะครับ แล้วคนก็มากราบมาไหว้แล้วไม่ดีไม่ดีขึ้นก็บางคนก็ไม่เห็นไหมครับ ก็ไม่แฝนเลยไปวางวางวางบนหิ้งเต็มไปหมดนะครับ ก็คือมันไม่ใช่พระที่ได้ผ่านการปลุกเสกและเป็นพระที่มีส่วนผสมของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็คุ้มครองดีหมดครับนี่ครับดูครับนี่แหละครับ นี่ครับวิธีการดูของเก่าโบราณนะครับนี่ครับ เพราะท่านมีนัยยะการเผยแผ่ศาสนาให้ให้อยู่คงทนถึง ห้าพัน ปีนะครับดูครับนี่ครับเศษผ้าแตะพระกำแพงนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับพวกนี้ครับเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของของกายภาพของเนื้อผ้าเนี่ยเป็นเกล็ดนะครับมันครับมันเกล็ดเนี่ยคือปูนเปลือกหอยครับเขาจะเกิดแคลไซต์แคลเซียมนะครับนี่ครับแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ นี่ครับดูครับเห็นไหมครับ แบบแวบเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับแคลเซียมแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับคือพระสมเด็จคลังเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วทำไมออกมีหลายๆสีนี่ครับดูเศษผ้าแต่กำแพงครับเห็นไหมครับ ชิ้นนิดเดียวนะครับ แต่เรา scope ด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย เท่าครับพูดง่ายครับนะครับ นี่ครับพระมีการเปลี่ยนแปลงหมดแล้วครับ เดี๋ยวทำไมมีหลายสีพวกนี้ครับน้ำว่านนะครับน้ำว่านถ้าไม่เชื่อก็ไปดูนะครับหน้าบ้านเราครับที่เราปูปูปูไอปู เทพื้นปูนไว้ครับแล้วก็มีต้นไม้นะครับพอฝนตกมาก็จะเกิดเกิดสีหลายๆสีสีดำสีแดงสีน้ำตาลสีเขียวนะครับแล้วก็ผ้านี่เขาขึ้นมาเสร็จเขา มีน้ำว่านมีน้ำน้ำว่านด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนผสมแล้วก็น้ำน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งพวกนี้แล้วก็น้ำมาจากอิ้วพวกนี้ครับเขาก็จะเกาะตัวกันจับตัวแล้วมีแคลไซต์ตกผนึกทับถมไว้ก็คือคือซีลไปเลยครับซีลกลายเป็นแล้วสีสีก็อยู่นะครับก็ซีลไปเลยครับดูครับ ซีลเคลือบทับไว้นะครับเป็นเป็นเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับซีลไว้เลยครับนะครับเนี่ยคือหลักธรรมชาติของพระโบราณนะครับนี่นะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับเหมือนอยู่ในอ่า หิมะนะครับนะครับเจอข้างล่างก็อยู่ไงก็อยู่งั้นนะครับเห็นไหมครับนี่คือเป็นพวกเกล็ดน้ำเกล็ด เกล็ดคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับคือ พวกนี้คือแคลไซต์นะครับคือทับถมตรงนี้เขามีรอยแตกรอยลานรอยร้าวไหมครับพวกแคลไซต์ก็ตกผนึกขึ้นซ่อมนะครับเพราะว่าพระสมเด็จคลังมีชีวิตนะครับนะครับเขาซ่อมตัวได้ครับนะครับซ่อมเองอัตโนมัติครับนะครับเขาซ่อมมันตรงตรงไหนมีรอยลานรอยร้าวเขาก็ซ่อมธรรมชาติซ่อมเองครับเพราะว่าเขามีแคลไซต์ทับถมนี่ครับพวกนี้นี่คือแคลไซต์แท้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ครับดูไว้นะครับ นี่คือพระสมเด็จระฆังครับเป็นพระที่ มีพุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับ นี่ครับ บางนี่ครับมีการย่อยสลายเสื่อมสภาพนะครับดูครับ นะครับถึงบอกว่าแล้วพระของท่านสวยงามครับดูครับดูแคลไซต์ครับเสื่อมสภาพ ถ้าเราไม่มีกล้องสโคปเราจะไม่เห็นเนื้อในครับเห็นไหมครับสวยงามครับดูครับ สวยงามมากครับดูครับมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนะครับบางจุดก็เป็นเม็ดพระธาตุนะครับเป็นเป็นพระธาตุนะครับเป็นจุดๆนะครับเป็นพระธาตุครับนี่ครับไหมครับนี่ครับเป็นเม็ดพระธาตุนะครับถ้าเราไม่เห็นเราเราดูด้วยตาไม่เห็นนะครับเราต้องใช้กล้องสโคปดูจุดเล็กๆนะครับเป็นเม็ดพระธาตุหมดนะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดพระธาตุครับ นี่ว้าบเลยครับนี่ครับเป็นพระธาตุครับ คือเป็นคราบแคลไซต์ครับแต่เราเรียกในสิ่งดีแล้วเป็นเม็ดพระธาตุครับ ในผมพุทธคุณท่านขาวบริสุทธิ์นะครับดูครับสวยครับเนี่ยผมพุทธคุณท่านครับ ผงปัทมังโพสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณผง เจนะครับนี่ครับสวยมากครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ผงช็อกนะครับ ช็อกที่ท่านเขียนลงจะลงไว้ในกระดานแล้วลบออกมานะครับ ผงช็อก มีช็อกมีสีเหลืองด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนี่มวลสารเยอะครับ วงนี้เยอะครับนี่ครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับดูครับ ดูครับนี่ครับดูไว้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ พระสุรคังเนี่ยครับดูการเปลี่ยนแปลงครับดูครับ ดูครับเป็นเม็ดๆนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับดูครับ ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ หลายๆท่านบางทีโทรมามาซื้อครับที่นี่ไม่มีไม่ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายนะครับที่นี่ไม่ใช่ร้านขายพระเราลงเพื่อเผยแผ่นะครับให้คนได้รู้ว่าพระสุรคังเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลงรู้ไว้นะครับแล้วก็แต่บางคนอดไม่ได้ครับถ้าอยากได้จริงๆก็มาช่วยผมซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านหอศิลป์สร้างพี่พันธ์นะครับนะครับถ้าผมสร้างจุดนี้ท่านก็มาสร้างให้ผมครับซื้ออุปกรณ์มากองไว้กันนะหรือท่านมาสร้างเอาเองก็ได้ครับ ผมจะแบ่งให้ครับอยากได้แบบไหนก็มาเอาผม ถ้าถ้าถ้าผมสร้างนะครับตอนนี้ผมสร้างบ้านหอศิลป์อยู่ใช้เหล็กประมาณประมาณ หกเจ็ดสิบ เส้นนะครับ แล้วก็ใช้อิฐอิฐโชอีกประมาณ สามพันห้าร้อย ก้อนนะครับหรือ สี่พัน ก้อนเนี่ยครับ นะครับ บางคนก็อยากได้ก็คุณอยากได้ แต่ก็ต้องเอาครอบครัวมาเซ็นด้วยนะครับเซ็นเซ็นแล้วว่ามาซื้ออุปกรณ์ให้ผมครับมากองไว้เดี๋ยวผมจะผมจะให้แต่ถ้ามาเอาเงินมาซื้อไม่ไม่ขายครับทีนี้ไม่ไม่ใช่ร้านขายพระนะครับ ถ้าคนที่อยากได้เขาก็จะโทรมาถามไปเรื่อยครับโทรมาซื้อแต่ว่าผมสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณก็มาซื้ออุปกรณ์มา ซื้อสายไฟซื้อจ่ายค่าแรงจ่ายพวกนี้ครับ นะครับ ทีนี้ไม่มีผมเอาแค่ตามที่ผมสร้างครับ สร้างเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ไม่มีราคาครับ ไม่มีราคาที่นี่ไม่มีราคา นะครับนี่ครับ ดูครับเศษผ้ากำแพงครับ สวยงามครับดูครับเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหมดแล้วครับ นี่ครับสวยงามครับโอ้โหเศษผ้าแตะกำแพงครับดู สวยครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำมีครบครับ มีทองและเศษทองด้วยนะครับ สวยครับ นี่คือเราเราผ่านๆเฉยๆนะครับ โอ้สวยครับนี่คราบเน่าครับ นี่ดูคราบเน่าครับนี่นี่ครับ ดูไว้ครับนี่คราบเน่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ที่บอกคราบเน่าคราบเน่ากันครับนี่ ดูแคลไซต์เต็มไปหมดแล้วครับ เราต้องสโคปนะครับดูการเปลี่ยนแปลงครับ เศษพังแตกพังแพงเยอะมากครับองค์นี้ครับโอ้นี่เป็นไม้เลยครับนี่ไม้ครับ โอ้ยไม้ครับเนี่ยโอ้สวยงามครับ มีไม้ด้วยครับนี่ครับ โอ้ยไม้ครับนี่นี่เส้นไม้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ไม้ครับนี่ไม้ เศษไม้ครับ อันนี้ เศษไม้ครับเศษไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวยงามครับ เศษไม้สวยงามครับเป็นเส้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 นเลยครับ เศษไม้นี่คือ ถ้าเป็นอาจจะเป็นเพราะท่านชอบเคี้ยวหมากอาจจะเป็น อ่า เช่นหมาก เช่นเป็นพวกไอ้ พวกไอ้ ชานหมากพวกนี้ครับ พวกชานหมากพวกนี้ครับ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงามครับ โอ้สวยงามครับ ส่วนผสมท่านเยอะมากครับ วงนี้คือร้อยแปดครับ เพราะนี้รุ่นทิ้งทวนครับ คือรุ่นสุดท้ายของท่านครับ นี่ครับรุ่นสุดท้ายครับ เป็นแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิ์ไอ้หลวงวิจิตรนฤมลด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงกระไมนะครับแล้วหลวงหลวงสิทธิการโยธรักษ์แล้วหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ มีหลายหลวงนะครับ แล้วก็ชาวบ้านมีโอ้มีเยอะครับ มีครับ ท่านอย่าไป คือมีหลายนะครับ แต่พิมพ์พิมพ์นี้เป็นของหลวงหลวงวิจิตรนฤมลนะครับนะครับ สวยงามครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ